สวัสดีค่ะบีสมยงคาร์เซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะสำหรับวันนี้นะคะบีก็จะพามาชมรถกระบะ Smart Cab นะคะปีใหม่ๆไม่น้อยๆสภาพสวยๆมือเดียวป้ายแดงกันเลยนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้จะเป็นตัวรุ่น Toyota Hilux Revo Smart Cab Entry Z Edition นะคะลูกค้าเป็นรถปีคศ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะลูกค้าคันนี้เป็นเกียร์ manual หรือว่าเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะลูกค้าเป็นตัวเกียร์หก speed นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาชมความสวยงามภายนอกและภายในตัวรถกันก่อนเลยนะคะออปชันจะมีอะไรมาบ้างนะคะเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าตัวรถของเรากันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะมาพร้อมไฟหน้าไฟคู่หน้าจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะลูกค้าส่วน ตัวกระจังหน้าของเขานะคะก็คือกระจังหน้าตัวข้างในจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะลูกค้าส่วน รอบๆกระจังหน้าแบบนี้นะคะก็จะเป็นสีเงินโครเมียมชุบนั่นเองนะคะลูกค้าสวยๆเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถของเรากันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นตัวเตี้ยเดิมโรงงาน Smart Cab แต่จะตีโป่งซุ้มล้อเดิมโรงงานมาแล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้าคันนี้มีโป่งซุ้มล้อเดิมโรงงานมาแล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้าคันนี้มาพร้อมล้อแม็กเดิมจากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะเป็นแม็กขนาดขอบสิบหกนะคะขนาดตัวยางอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับหกห้า อาร์ สิบหก นั่นเองนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างซ้ายขวานะคะคันนี้จะมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกเดิมโรงงานมาแล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้า แล้วก็มาดูที่ด้านท้ายตัวรถของเรากันต่อเลยนะคะสำหรับด้านท้ายตัวรถของเรานะคะลูกค้าจะมีโลโก้ติดคำว่า Z Edition อยู่ด้านท้ายกระบะแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็มาดูด้านหลังของเรากันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะด้านหลังตัวรถของเรานะคะลูกค้าคันนี้จะมาพร้อมกันชนท้ายใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้าพร้อมใช้งานเลยนะ แล้วก็จะมีโลโก้ติดคำว่า Toyota Hilux Revo แบบนี้นะคะลูกค้า อ่ะสำหรับตัวท้ายกระบะนะคะก็คือทางเต็นท์เรานะคะติดตั้งแม็กไลเนอร์ให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะคะและที่สำคัญสำหรับแม็กไลเนอร์ก็คือยังสวยสภาพใหม่กริบพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับแม็กไลเนอร์ก็คือไม่เคยมีรอยขูดขีดข่วนใดๆมาเลยนะคะลูกค้าก็คือสวยๆเลยสภาพสวยมากแล้วก็ตัวท้ายกระบะนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาของตัวรถก็คือรอยเม็ดอัคเดิมโรงงาน คิว ซี อยู่ครบทุกจุดตัวน็อตไม่เคยขยับทั้งคู่เลยนะคะทั้งทั้งสองข้างเลยนะ โอเคสำหรับภายนอกตัวรถของเรานะคะก็ สวยงามเลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะว่าจะสวยงามแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะมาถึงภายในห้องโดยสารรถยนต์ของเรากันแล้วนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้ภายในจะคุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะลูกค้าส่วนตัวเบาะแคปด้านหลังนะคะลูกค้าจะมาพร้อมเบาะหนังสีดำนะคะเดินด้ายสีดำนะคะส่วนเบาะคู่หน้าของเราจะเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำเดินด้ายสีขาวนะคะคอนโซลด้านหน้าก็จะมาด้วยโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะคะตัวพวงมาลัยของเรานะคะจะเป็นพวงมาลัย power นะคะลูกค้ามาพร้อมกุญแจที่เป็นระบบรีโมทแล้วก็ central lock นะคะลูกค้า และสำหรับคันนี้นะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาของเราจะเป็นระบบปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าคันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ มาต่อกันที่เครื่องเสียงของเรากันต่อเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับเครื่องเสียงรถของเราคันนี้นะคะ จะมาพร้อมเครื่องเสียงที่เป็นหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะคะสำหรับเครื่องเสียงก็จะสามารถ เล่นวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะคะ iPod ได้แล้วก็บลูทูธได้นะคะ คันนี้ก็ มีหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะคะ ก็คือใช้งานง่ายมากๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าสำหรับเครื่องเสียงรถยนต์ของเรานะคะ อ่ะมาต่อกันที่ ระบบแอร์เลยนะคะสำหรับคันนี้ระบบแอร์ของเราก็จะเป็นระบบแอร์ manual นะคะ ส่วนตัวเกียร์ของเราก็จะเป็นเกียร์ manual หรือว่าเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะลูกค้าเป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อมาพร้อมตัวเกียร์หก speed นะคะ แล้วก็คันนี้เลขไมล์น้อยมากๆนะคะ ลูกค้าเลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าออปชั่นก็คือครบจัดเต็มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมที่ห้องเครื่องด้านหน้าตัวรถกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าว่าจะสวยและเดิมแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ มาถึงห้องเครื่องด้านหน้าตัวรถของเรากันแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องยนต์คือสวยกริบมากๆเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมๆจากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์ว สองพันสี่ร้อย ซีซี หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านั่นเองนะคะ ลูกค้าคันนี้มาพร้อมระบบช่วยเบรกเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้ก็คือเดิมโรงงานมากๆตัวห้องเครื่องนะคะรอยเม็ดอาร์ คิว ซี เดิมโรงงานอยู่ครบทุกจุด แล้วก็ตัวน็อตไม่เคยขยับเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องหรือคานหน้า หรืออตัวห้องเครื่องฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาของตัวเครื่องยนต์รถนะคะ ลูกค้าก็คือรอยเม็ดอาร์ คิว ซี เดิมโรงงานแผ่นเพจมอกอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงด้านหน้าตัวรถของเราก็คือยังเดิมโรงงานเช่นกันนะคะ ลูกค้าเดิมๆจากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ ก็คือคันนี้เครื่องสวยงามและเดิมมากๆนะคะบีแนะนำเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้รถยนต์สวยๆสภาพใหม่ๆปีใหม่ๆไมล์น้อยๆนะคะ แล้วก็เครื่องเดิมๆแบบนี้บีแนะนำคันนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าสวยถูกใจลูกค้ากันบ้างไหมคะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัวรุ่น Toyota Hilux Revo Smart Cab เอ็น ที Z Edition นะคะคันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดารถปีคศ สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ ลูกค้าราคาเปิดขายเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าสำหรับราคานี้นะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ รับไปเลยดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์นะคะผ่อนเพียงแค่เดือนละ เจ็ดพันหกร้อย บาทเท่านั้น และที่สำคัญผ่อนคงที่ตลอดอายุสัญญา เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดด้วยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษเพิ่มเติมนะคะที่บีจะมีให้ หนึ่งนะคะ ฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดค่าโอนต่อป้ายภาษีพรบให้เป็นปีปัจจุบัน สอง บริการช่วยเหลือบนท้องถนนฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยแถมให้ฟรีอีก หนึ่ง ปีเต็ม สาม นะคะ ออกรถได้ทั่วไทยส่งมอบรถได้ทั่วประเทศนะคะ ที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราเลยนะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะรถสวยๆโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก่อนจะจากกันไปนะคะฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้บีต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าบีจะมีรถสวยๆโปรโมชั่นดีๆหรือราคาถูกๆคันไหนมาแนะนำและมานำเสนอให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ